นี่ครับ มาเช็คหมาย นี่ ดูรอก ดูรอกเล็กไปเลย มาเช็คหมาย อย่างใหญ่อะ ไซส์โลอีกแล้วครับผม หลังจากฝนตกไป 2-3 วันมาเช็คหมายดู โอ้โห ได้ผลครับ ปิดกล้องครับกัดเลยนะ ถ่ายอยู่ตั้งนานไม่ยอมกัด ปิดกล้องปั๊บเอาเลย แต้มแรกครับ อย่างสวย พันหญ้าหลุมนี้อยู่นี่ ล้วงเอาตั้งนาน ฝากผลงานด้วยนะครับผม นี่ ฝากผลงานไว้ว่า กัดอะไร ปากแหลมสีเหลืองครับผม เต็มปาก ไม่มีหลุดครับผม สองคอ กัดแล้วครับ วัดอยู่ โอ้ย ชนต้นไม้หลุด โอ้โห ชนกิ่งไม้นั่นหลุดเลย วัดแล้วมันไปปะทะต้นไม้นั่นหลุดเลย โอ้โห ดูสิ โอ้ เสียดาย โอ้ เต็มปากเลย นี่ สวยอีกแล้ว ดูครับ เต็มปากเลย นี่ โอ้ ครับผม นี่ ไซส์สวยเลย แต้มที่สอง เฮ้ย หลุดพอดี ดูดิ นี่หลุดพอดีเลย ไซส์ก็สวยๆ ด้วยนะครับผม ได้ยินกันไหมครับ แรงเลย อยู่ตรงนั้นพอดี ตกใส่หัว เนี่ย กัดแล้วครับ ตกใส่หัว โอ้โห โอ้โห ใส่หัว ตกใส่หัว นี่ ตกใส่หัว ตกใส่หัวเอาเลยครับ นี่ เหยื่อตกใส่หัวครับ อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะ แต้มที่3ครับผม กัดสีเหลืองก็ไม่เป็นเดิมเต็มปาก นะครับ โอ้ มีตัวนะเมื่อกี้ ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ไล่ออกมาจากหญ้าเลย เราดูมันจะเอาไหม อะไร กัดผิดกัดผิด เห็นไหมบอกแล้ว ยังอยู่นะยังอยู่ในหญ้า ไม่ยอมออกไปข้างนอกหรอ ก็ยังอยู่ในหญ้าอยู่กัดไม่ได้ไง ดูดิ ยังอยู่ในหญ้าไม่จะเอายังไง ดูดิ เห็นไหมนี่ ยกในป่าในน้ำในฝนครับผม นี่ หยุดครับผม ลากมาแล้วหยุด ดู นี่ ดูไซส์ บอกแล้วกี่ตัวนะ ตัวกัด สีเหลืองเต็มปากเหมือนเดิม แต้มที่ 4ครับผม ลากมาแล้วก็ยกยกยกมันก็ดูดเข้าไปเลย ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาถึงบ้านแล้ว ไปเช็คหมายดูวันนี้ลมโคตรแรงเลยนี่ แต่ก็ยังมีผลงานให้ดูนะ นี่ 4 แต้มไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย4 แต้ม ดู รุ่นปากแหลม ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังครับผมใครสนใจ รุ่นปากแหลมดูตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลยนะครับผมไม่แห้วแน่นอนครับผมสวัสดีครับ